เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวโพสต์ของใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เอช กันเนาะผมได้ทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยอ่ะและหากได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดสมัครสมาชิกกันมาผมที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้มากรอกชื่อกรอกข้อมูลกันไปแบบนี้ หรือจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้เขาก็จะมีช่องทางให้เราได้เลือกที่จะสมัครกันได้เป็นแบบนี้กันเลย หรือว่าหากมีใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะมีสมาชิกกันอยู่แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ ก็ยังให้ได้สามารถนะครับผมที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็มาลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้ใช้งานกันไปได้เลย อ่ะและก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ของ เค เอ็ม เค ที เอช กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และก็บริการ ให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งาน หรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชม ได้สามารถที่จะดูกันได้นะผมเพื่อได้เป็นยอดเงินที่เรามาใช้ ในการใช้งานหรือทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีกันอยู่แล้วหรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งาน แต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปก่อนที่จะมาทำการอะไรตรงด้านนี้กันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยให้ได้กดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันก่อนได้ที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะหากได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินณที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้กันเลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้ แล้วก็ยังได้มีช่องทางในการเติมเงินกันอยู่ตั้ง ห้า ช่องทาง หากเรารู้จักช่องทางอะไรในการเติมเงินณห้าช่องทางนี้หรือสะดวกที่จะเติมเงินในช่องทางตรงไหน ห้า ช่องทาง เราสามารถที่จะเลือกกันไปได้ทั้ง ห้า ช่องทางตรงด้านนี้แล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าถ้ามีใครนะครับผมที่ได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วหรือว่าได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้ว ยอดเงินก็จะมีกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินไปเสร็จแล้วเนาะก็สามารถที่จะให้กดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกที่ในส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการ ที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่แล้วผมเรามาเลือกแพลตฟอร์มของ Facebook ของเรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันต่อที่ในส่วนของหมวดหมู่หมวดหมู่เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มระบบยอดแชร์ของในตัวโพสต์เขาก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เราก็ขอเลือกกันไปได้เลยอ่ะพอเลือกกันได้แล้วหมวดหมู่ที่เราต้องการทีนี้ก็ให้มากดที่บริการที่เราต้องการจะทำการสั่งซื้อเนาะบริการเขาได้มีเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้กันเลยก็แล้วกัน และพอเราเลือกทั้งหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้แล้ว ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของโพสต์ Facebook ของเราเองเพื่อมาทำการล็อกลิงก์ อ่ะได้ได้ลิงก์โพสต์ Facebook ของเรากันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มตรงด้านนี้กันไป อ่าแล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่เออให้มาสั่งซื้อกันได้ที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะอ่าพอใส่ทั้งลิงก์ทั้งจำนวนกันได้แล้ว อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะผมที่ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้กันด้วยเนาะพอหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วได้แถมในคำสั่งซื้อพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้หากได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ในส่วนประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันก็ได้นะครับผมแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้เราได้มาดูยอดออเดอร์สถานะกันได้แบบนี้กันเลยก็อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่นี้นะครับผมเขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่ารอดำเนินการเราก็สามารถให้ดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือทำการอะไรต่างๆตามผมไปอาจจะไม่ได้มียอดออเดอร์ขึ้นมาเป็นแบบนี้หรือว่าอาจจะเกิดมีปัญหาขัดข้องกันซะก่อนในด้านการใช้งานหรือการสั่งซื้อหากท่านผู้ชมคนใดที่ใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องสามารถที่ได้กดย้อนกลับมากันได้นะครับผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วเขาก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่ได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาก็ได้มีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมสองช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกนะผมเพื่อได้ไปแจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แต่ว่าเราเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะหรือว่าถ้าหากมีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานทำการอะไรต่างๆตามผมกันไปแล้วยอดออเดอร์ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาแจ้งปัญหากับแอดมินกันเลยเนาะใช้งานตามไปปกติกันเลยแล้วรู้สึกสนใจอยากที่ดูยอดกันแล้วซะมากกว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังพอได้สั่งซื้อกันตามไปปกติเลยก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้นะผมที่ในตัวของโพสต์ตัวเราเองเนาะว่าตอนนี้ยอดแชร์ที่ได้สั่งซื้อกันไปจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะถึงไหนกันบ้างเนาะเอ่อของเดิมเขาก็มีอยู่ที่หกแล้วผมเราลองมารีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะ โหแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้นะผมยอดแชร์หรือตัวโพสต์ของใน Facebook ของเรานะผมเขาก็ได้ไปขึ้นมาจนเสร็จไปที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมและแถมเป็นขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากเลยเลยด้วยอาหากว่าใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วนะผมเกิดสนใจยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามผมกันได้หรือว่ามีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานทำตามผมกันแล้วนะผมอาจจะเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องก็ยังให้ได้สามารถที่จะไปแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้นะผมในการใช้งานเว็บไซต์ก็มีหลากหลายเนาะและถ้าหากโชคดีในการสั่งซื้อไปมากๆก็อาจจะได้การแถมแบบของผมด้วยเนาะเพราะถ้าผมจำได้นะผมก็เมื่อกี้เลยผมยอดแชร์มีอยู่ที่หกเองนะผมเดี๋ยวผมสั่งซื้อกันไปแค่หนึ่งร้อยแต่ก็เพิ่มขึ้นมาตั้งเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเลยนะผมก็ได้มีเป็นการแถมจากทางเว็บไซต์ขึ้นมากันเป็นแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะแล้วถ้าเผื่อใครที่ได้ใช้งานกันไปอาจจะไม่ได้มีปัญหาตามที่ผมได้บอกกันไปนะผมหรือว่าไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหารู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับคนอื่นเขาได้มารู้จักหรือใช้งานตามจริงดูแล้วผมยังสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆหากท่านผู้ชมสนใจนะครับผมแค่ได้กดคลิกเข้ามากันด้านนี้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนหรือทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของท่านผู้ชมนะผมแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมให้เขาได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ตรงด้านนี้เนาะอันนี้ง่ายจะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แล้วหรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไป อ่ะอาจจะอยากกลับไปใช้งานเว็บไซต์กันอีกแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในตัวของเว็บไซต์ในตัวเว็บไซต์เขายังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้ได้ดาวน์โหลดไว้เพื่อได้ใช้งานกันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใน Google กันได้ด้วยเนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมผมก็ไม่ได้จะพูดมากเลยด้วยเนาะหากว่าวันนี้ผมอาจจะมีคำพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะพูดอะไรพลาดกันไปนะผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูผมกันไปแล้วก็เข้าใจได้ดูคลิปวิดีโอจนจบจนถึงตอนนี้ผมสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดมากแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะผมก็ขอบคุณนะครับ